ทุกคน วันนี้ยูเมะ จะมาฉลองหนึ่งร้อย sub อะ <laughs> จะมาฉลองหนึ่งร้อยไม่ใช่ sub สิเขาเรียกอะไรนะ follow ใช่ไหมในทวิตเตอร์ ใช่ใช่ใช่เออแล้วก็นะ <laughs> ยูเมะจะมาฉลองด้วยการร้อง Summer Time นะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องที่ยูเมะเปิด request ไป เออ เป็นพรุ่งนี้นะ <laughs> วันนี้ยูเมะมาร้อง Summer Time ก่อนเนาะ <laughs> มา สาม สอง หนึ่ง君の虜になってしまえばきっとこの明日は充実するのもともう戻れなったって忘れないで。 <laughs> でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢この夢は覚めてしまったのな。青い影が揺れる街角。慣れてもいない。後悔したって変わいない。でも言葉は言までくれるのねえ Summer time Summer time 交換氷を借りきたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線合わせてほしいのねえ Summer time 夜明けまで読みべはして潮シャイに進まえたいね。この像の仕草が甘いね。君の虜になってしまえばきっとこの明日充実するのもともう戻れなったって忘れないで。 <laughs> でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。 <laughs> ยูเมะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับหนึ่งร้อยสอง follow <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ ยูเมะดีใจมากเลยล่ะ เพราะยูเมะไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้เลยค่ะ <laughs> ยูเมะรักทุกคนมากเลยนะคะ ยูเมะรักมากๆเลยนะ ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ เราฉลองกันแค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวยูเมะอาจจะมีฉลองอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหนนะ <laughs> เดี๋ยวยูเมะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย